หืม นกครับท่านผู้ชม เออ ตัวเล็กนิดเดียว เขามาเกาะอยู่ต้นผักหวานครับ อยู่ที่ชายคา ทำไมเขาเชื่องจังเลยล่ะ เขานอนแล้วยังไม่รู้นะครับเนี่ย อืม เหมือนเขา จะนอนนะครับ อืม เขานอนเขาหลับตาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย เกาะอยู่ที่ใบของผักหวานครับท่านผู้ชม อยู่ตามสบายนะลูกเอ้ย ตามสบายเลย ตอนเช้าก็ไปหากินนะ เออ เพิ่งจะเคยเจอนกมา เกาะที่ต้นผักหวานครับท่านผู้ชม อืม อ๋อไม่ได้หลับนะ เขาไม่หลับนะครับ เขาก็ขยับตัวอยู่นะครับ เขาขยับตัวอยู่นะครับ แต่เหมือนตาเขาจะง่วงๆนะ เหมือนตาเขาจะง่วงๆนะครับ เนี่ยครับ เหมือนตาเขาจะง่วงๆมันก็ ดูสิเขาจะหลับไหม อืม อ่ะ ดูต่อไปครับว่าเขาจะหลับหรือไม่ครับ เขามาเกาะที่ต้นผักหวานที่ชายคานี่เองครับ เขาคงจะรู้ว่าบ้านนี้ไม่ทำร้ายเขานะครับ เขาถึงมาเกาะ ต้นมะม่วงก็ไม่ไปเกาะ ต้น ลำไยก็ไม่ไปเกาะ แต่มาเกาะที่ ต้นผักหวานนะครับ เออ แปลกดีแฮะ แปลกดีนะครับผม เขาก็ช่างมาเกาะนะครับ เขาก็ไม่กลัวคนนะครับผม เขาไม่กลัวคน ปกตินกนี่เจอคนก็กระพือปีกแล้ว แต่ก็คงจะค่ำแล้วนะ ค่ำแล้วเขาคงจะไปไหนไม่ถูกเขาก็เลย มาเกาะอยู่ ที่ ต้นผักหวานนะครับ เขาเป็นนกป่านะครับ ไม่ใช่นกเลี้ยงนะครับ เป็นนกป่าอยู่ตามป่าครับ แต่เขาก็มาเกาะอยู่ครับผม นกอะไรเนาะ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับนกอะไรเนี่ย คล้ายๆนกกระจุกหรือนกอะไรไม่รู้นะ เพราะว่าปีกเขาออกเหลืองๆนะครับ จะเป็นนกขมิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อยู่ตามสบายเลยนะลูกนะ อยู่ตามสบายเลย ไม่มีใครทำร้ายหรอกนะ อยู่ตามสบายเลยนะ อยู่ตามสบายเลย ไม่มีใครทำร้ายลูกหรอก เนี่ยครับ เขาก็มาเกาะอยู่เนี่ยครับ เขาก็มาเกาะอยู่ เขาคงไม่ป่วยกับมั่งนะ นะครับ เขาก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะครับ เขาก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะครับ เขาก็อยู่นิ่งๆของเขาไปนะครับ เขาก็อยู่นิ่งๆของเขาไปนะครับท่านผู้ชม เออ แปลกดีเหมือนกันแฮะ อ่าอยู่ตามสบายเลย อ่าอยู่ตามสบาย โอ้มีแมลงก็บินกันมาแล้วนะครับ แมลงก็บินกันมาแล้วนะครับก็พริบตานะครับ กระพริบตาปิบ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 นะครับ เขาก็กระพริบตาปิบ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 ซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ กระพริบตาปิบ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 นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้นกอะไรครับ ท่านผู้ชมท่านไหนทราบก็คอมเมนต์มาดูด้วยนะครับผม ผมก็ไม่ได้ใช้เสียงดังนะครับ เพราะว่า กลัวเขาตกใจนะครับ กลัวเขาตกใจนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ นิ่งมากเลย นิ่งนิ่ง ขนาดเปิดแฟลชใส่เขาเขาก็ไม่หนีนะ เปิดแฟลชใส่เขาเขาก็ไม่หนีนะครับ ไม่รู้นกอะไร เดี๋ยวจะต้องไปค้นคว้าดูนะครับ นิ่งมาก ตัวเล็กนิดเดียว นะครับ ตัวเล็กนิดเดียว เขาก็อยู่นิ่งๆนะครับ ดีแต่ว่าอากาศนิ่งครับ อากาศไม่มีไม่ไม่มีลมนะครับ ไม่มีลม กลางคืนนี้อากาศค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับผม เขาก็อยู่ของเขา เขาก็กระดิกหางหน่อยๆนะครับ กระดิกหางหน่อยๆนะครับผม เนี่ยครับ กระดิกหางดุกดิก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  กระดิกหางดุกดิกดุกดิกดุกดิกครับผม เออ เขาเขากระดิกหางดีนะ เนี่ยครับ เขาก็กระดิกหางของเขานะครับผม อยู่นิ่งๆ เขาก็มาพึ่งพาอาศัยเรานะครับ เราก็ให้เขาอยู่ตามสบายนะครับ ให้เขาอยู่ตามสบาย ต่างคนก็ต่างไม่ทำร้ายกันนะครับ นะครับ ต่างคนก็ต่างไม่ทำร้ายกันนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เกาะใบ ต้นผักหวาน เนี่ยครับ ต้นผักหวานที่อยู่ชายคาเนี่ยครับ เขาก็เกาะอยู่ครับผม ตามสบายเลยลูก อยู่ตามสบายเลย อยู่ตามสบายเลยนะ อยู่ตามสบายเลยลูกเอ้ย อยู่ตามสบายเลย เพิ่งเคยเจอนะครับ นก นกที่แบบไม่กลัวคนนะครับ เป็นนกป่าไม่ใช่นกเลี้ยงนะครับ ถ้านกเลี้ยงเขาก็ยัง เล่นกับคนได้อะไรได้ เพราะเขาเคยกินข้าวกับคน แต่นี่เขาเป็นนกป่า นกป่าแล้วก็พลัดหลงมา แล้วก็มาเกาะอยู่ ที่ต้นไม้เนี่ยครับ เกาะนิ่งๆ เขาก็นิ่งๆของเขาไป เขาคงรู้แหละ ว่าบ้านนี้ไม่ทำร้าย บ้านนี้ไม่ค่อยชอบก็คือยุง มด แมว <laughs> ไก่เขาชอบมาหากินมาคุยมาเคลียร์ นะครับ บ้านนี้ไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ใครหรอกครับ แม่ผมเอง เจอมดมาหนู นางทันทีทันใดเลย เจอยุงนางก็ตบ เจอแมวนางก็ไล่ เจอไก่นางก็ไล่ เพราะไก่มันมาเขี่ย ที่สวนของนางนะครับ นางก็เลย ต้อง มาไล่นะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เขาก็อยู่นิ่งๆของเขาไปนะครับผม ไม่ไปไหนเลยครับ เขาจะหลับหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แปลกดีเหมือนกันนะ แปลกดีเหมือนกันครับ นิ่งมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมเคยเจอไหมครับ นกตัวนวมนกตัวแบบนี้ครับ เออ เขาหลับตาให้เขาหลับตาเหมือนเขาจะนอนนะ เออเรามากวนเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เขาหลับตาเหมือนเขาจะนอน เออ เหมือนเรา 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 เหมือนเรามากวนเขานะเนี่ย อืมอืมอืมหลับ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  หลับเลยลูกเอ้ย หลับเลยลูก หลับเลยหลับเลยหลับเลย มันเขาจะง่วงแล้วนะครับ เออง่วงนะ นกเขาก็หลับแล้วเขาก็ เกาะอยู่อย่างนั้นของเขานะ สติเขาดีมากเลยนะ สติเขาดีมากเลยนะครับท่านผู้ชม ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่คอย ชมที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ สวัสดีครับผม